ไอ้สองแม่ลูก หิวแล้วกา ฮะเออเอาเอาเอา เอาไป เนื้อทอดเนี่ยนะให้ลูกมันก่อน ให้ลูกเอา เออนิสัยมันมาฮักลูกมันนะ เออเดี๋ยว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 เอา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 นี่เอ้ย กินไป มาฮักลูกมึงเลยมึงอะ แทนที่จะให้ลูกกินก่อน เออ ให้ลูกมันอิ่มก่อนก็ก็กิน ใจเย็นๆ เอา ทอดกินมือกินเนอะวันนี้นะ เนื้อทอด อืม ทาสแมวเลี้ยงแมว